สวัสดีครับนะฮะในส่วนของตัว X-H2S ที่เราเปิดตัวกันวันนี้นะครับก็จริงแล้วคอนเซปต์เนี่ยตัวกล้องรุ่นนี้ต้องการที่จะทำให้เป็นกล้อง hybrid camera นะครับที่สามารถที่จะใช้งานได้ทั้งการถ่ายวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่ง ในส่วนของตัวกล้องเนี่ยด้วยความที่มันมีอะไรพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาด้วยสเปคใหม่ๆเนี่ยมันทำให้การถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอเนี่ยมีคุณภาพที่สูงมากยิ่งขึ้นนะครับช่างภาพวิดีโอเองนะครับหรือแม้กระทั่งช่างภาพภาพนิ่งเนี่ยสามารถจบงานได้จากตัวกล้องนะครับแต่ถ้าต้องการงานที่เป็น High Quality ที่มากกว่าจากตัวกล้องก็สามารถนำไฟล์หรือว่าบันทึก raw ไฟล์ทั้งวิดีโอและภาพนิ่งเอาไปใช้งานต่อทีหลังได้
ผมนกรมแคททูนะครับ ก็วันนี้มีโอกาสได้มา ร่วมเปิดตัวกับกล้องฟูจินะครับ ตัว X Series ที่เป็น H2 นะครับ ต้องบอกตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องค่อนข้าง High Performance มาก แล้วก็จริงๆ ดังมาตั้งแต่ตัว H1 แล้ว ตัวผมเองต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ มีโอกาสจับแบบจริงจังนะฮะเพราะที่ผ่านมาไม่เคยจับกล้องฟูจิเลย
สวัสดีครับ สุภเลิกษ์เนเวศไกรศรีจากกล้องกล้วยๆนะครับพี่โก้นะครับก็พี่โก้ได้ลองใช้ Fujifilm X-H2S นะครับเป็นกล้องที่หลายคน รอกันนะครับว่าเรือธงของฟูจิที่จะออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ได้ลองใช้ประมาณสักเดือนนิดๆแล้วนะครับก็มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์มาเป็นระยะนะครับทีนี้จะสรุปให้ฟังว่าจุดเด่นของตัว X-H2 เท่าที่พี่โก้ลองเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับคืออย่างแรกเนี่ยตัว body นะครับคือ body เนี่ยจะแน่นมากนะครับคือแข็งแรงมากแล้วก็เรื่องไปการใช้งานแบบสมบุกสมบันเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงนะครับแล้วก็ระบบซีลเนี่ยที่ว่า XH1 ดีแล้วเนี่ยตัวนี้ดีขึ้นไปอีกนะครับทุกจุดคือแบบเกรดโปรระดับเดียวกับ GFX 100 เลยนะครับแล้วก็มีพัดลมระบายความร้อนเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้ก็จุดที่ 1 จุดที่ 2 ก็คือในเรื่องของความเร็วในการโฟกัสและการถ่ายภาพต่อเนื่อง Fuji อัปเกรดเรื่องระบบโฟกัสมาเร็วมากๆนะครับนอกจากความเร็วความแม่นยำความฉลาดเนี่ยมาครบหมดแล้วก็ระบบ focus tracking ก็คือแยกเป็นประเภทของลักษณะต่อมาก็คือเรื่องของการถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับซึ่งของเดิม Fuji ถ่ายภาพต่อเนื่องได้เร็วแต่ไม่ได้ยาว รุ่นตัวใหม่เนี่ยถ่าย 40 เฟรมต่อวินาทีได้เร็วแล้วก็ได้ยาวด้วยนะครับเพราะว่า buffer ขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็การ์ดเนี่ยพอไปใช้ CF Express Type B เนี่ยมันทำให้มัน write ข้อมูลได้เร็วอีกอันหนึงก็คือในเรื่องของวิดีโอนะครับวิดีโอของเดิมเนี่ย Fuji โดดเด่นในเรื่องของสีไฟล์ที่สวยแต่ว่า format นะครับอาจจะจำกัดนิดหนึ่งก็คือมีแค่ H264 H265 ซึ่งจริงๆเนี่ยถือว่าอยู่หัวแถวของ mirrorless แล้วนะครับของเดิมเนี่ยแต่ว่าของใหม่เนี่ยนอกจาก H264 H265 ก็ยังมี Apple ProRes ที่ขึ้นไปถึงระดับ HQ นะครับที่ถ่ายได้แบบไม่จำกัดเวลา แล้วก็สามารถออก RAW ไฟล์ไปทาง HDMI ได้ไปออก external recorder น่าจะเป็นจุดเด่นๆของตัว X-H2 นะครับ คือ body ที่แข็งแรงทนทาน แล้วก็มีซีลอะไรต่างๆ อันที่ 2 คือระบบโฟกัสในภาพนิ่ง ความเร็วถ่ายภาพต่อเนื่องในภาพนิ่ง อันที่ 3 คือ วิดีโอทั้งเรื่องของไฟล์ format เรื่องของโหมดสีที่เป็น F-Log 2 ซึ่ง Dynamic Range กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของโฟกัสที่มันดีขึ้น ก็จะเป็นจุดหลักๆ
ก็วันนี้นะครับผมได้มางานเปิดตัวนะครับ เจ้าตัว Fujifilm นะครับ X-H2S ตัวนี้ครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าเอ้ยประสิทธิภาพตัวนี้ผมค่อนข้างจะประทับใจนะครับ โดยเฉพาะเรื่องความเร็วโฟกัสนะครับ แล้วก็เนื้อไฟล์ภาพที่ Fuji นะครับก็ได้พัฒนานะครับขึ้นมาเรื่อยๆครับแบบไม่หยุดหย่อนเลย ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ค่อนข้างจะประทับใจในคุณภาพ ทั้งความเร็วโฟกัสนะครับคุณภาพของภาพ แล้วก็งานวิดีโอที่บอกเลยครับว่าตัวนี้จัดเต็มครับ
จากที่สรุปแล้วก็ดูภาพคร่าวๆวันนี้นะฮะ ต้องบอกว่าเป็นกล้องที่ครบเครื่อง คือในเรื่องของตัวกล้องเนี่ยต้องบอกว่าการจับทุกอย่างดีมาก จับการใช้งานการปรับถ้ามีเวลากับมันเนี่ยผมว่าถ้าคล่องๆเนี่ยอาจจะปรับโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาคอยไปก้มมองมากนะฮะเพราะว่าปุ่มมันค่อนข้างแยก วันนี้ผมอาจจะยังไม่ชินมาก แต่รู้สึกว่ามันแยกได้ชัดเจนมาก ไฟล์ภาพเอาเรื่องแรกก่อนเลยเรื่องรูป ไฟล์ภาพดีมาก เนื้อซูมดูนะครับคร่าวๆเลยว่าไฟล์ JPEG สวย แล้วก็เม็ดการเรียงเม็ดสีเนี่ยสะอาด ถือว่าเป็นอะไรที่ใครที่ชอบแนวจบหลังกล้องเนี่ย JPEG ของตัวนี้น่าจะตอบโจทย์คุณเลย เน้นแบบถ่ายปุ๊บสวยเลยแล้วเอาไปใช้งาน พอถามว่าซื้อไหมก็ถามจริงก็สนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เรียกว่าครบเครื่องจริงๆ แต่ถ้าถามว่าจะซื้อได้ที่ไหนนะครับ ก็ BIG Camera ครับ100 กว่าสาขาใกล้บ้านคุณครับผม